สวัสดีค่ะ and good morning. Welcome to English Fun with พี่อุ้ยอ้ายค่ะ เช้านี้เราจะมาเรียนคำศัพท์เกี่ยวกับน้ำหรือ water. Water แปลว่าน้ำค่ะ คำแรกเลยที่เราจะเรียนกันวันนี้คือน้ำดื่มหรือ drinking water. Drinking water แปลว่าน้ำดื่มค่ะ ต่อกันเลยนะคะที่น้ำก๊อก มีใครรู้ไหมคะ น้ำก๊อกภาษาอังกฤษคืออะไร น้ำก๊อกหรือน้ำประปาคือ tap water เป็นการรวมคำว่า tap ที่แปลว่าก๊อกน้ำกับ water เข้าด้วยกันกลายเป็น tap water หรือน้ำก๊อกค่ะ ต่อกันเลยค่ะที่คำว่าน้ำแร่ มีใครรู้ไหมคะ น้ำแร่ภาษาอังกฤษคืออะไร น้ำแร่หรือ mineral water. Mineral water แปลว่า น้ำแร่ค่ะ และถ้าน้ำเดือดล่ะ ภาษาอังกฤษก็คือ boiling water. Boiling water น้ำเดือดค่ะ ศัพท์คำต่อไปนะคะคือคำว่า dew. Dew แปลว่า น้ำค้างค่ะ และศัพท์คำสุดท้ายในหมวดหมู่ของน้ำหรือ water คือ mist. Mist สะกด M I S T mist แปลว่าละอองน้ำค่ะ และก่อนจากกันวันนี้นะคะ เช่นเคยค่ะ พี่วิอ้ายมีประโยคสั้นๆ ที่เอามาฝากค่ะ นั่นคือประโยคที่ว่า I am thirsty. I am thirsty แปลว่า ฉันหิวน้ำหรือฉันกระหายน้ำก็ได้ค่ะ ลองเอาไปใช้กันดูนะคะ And that's it for today. แล้วเราเจอกันใหม่คราวหน้าค่ะ บ๊ายบาย